ไปเที่ยวสิงคโปร์นั่นเองนะคะคือแบบว่าต้องถ่ายคอนเทนต์ต้องกินต้องอะไร
ใช่ ใช่
ทุกคนพร้อมเที่ยวไหม
พร้อม
ลืมกระเป๋าไว้ที่สนามบิน
ช่วยด้วย
อ่ะ
น่ากินมาก
น่ากิน <laughs> แล้วคนถ่ายคือแบบว่าอยากกินอ่ะ
โอ้ย คนถ่ายยังไม่ต้องกินนะขออินฟลูเอนเซอร์กินก่อนนะ
คน อินฟลูเอนเซอร์
อืม
อร่อยอ่ะ เราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่ไหวอ่ะ
น่ากลัวเกิน
ทริปนี้นี่เป็นอะไรที่แบบว่าสุ่มเสี่ยงของหายยังจะมาลืมโทรศัพท์อีกโอ้ตายแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลิวพาร่อนค่ะทุกคน
ว้าว
<laughs> ตอนนี้นะคะหลิวอยู่กับพี่ออสนะคะ
ครับผมสวัสดีครับอืม
อ่าแล้ววันนี้พี่ออสนะคะ จะพาหลิวไปเที่ยวสิงคโปร์นั่นเองนะคะเพราะว่าพี่ออสมีภารกิจคือ
ใช่ ใช่พี่จะพาทีมเซลล์พี่ไปเที่ยวที่สิงคโปร์เพราะว่าไปสัญญากับเขาว่าถ้าทำยอดขายได้ทะลุเป้านะจะพาไปเที่ยว
โอ้
เออ
ซึ่งทีมของพี่ออสทะลุเป้าไปแล้ว ยี่สิบ ล้าน
ยี่สิบล้าน
ก็เลยต้องทำตาม
ใช่เลย เดือนเดียวนะยอดขายเดือนเดียวเลยนะยี่สิบล้าน
ไป อ่าใช่ไหมตอนนี้เรารีบมากเพราะว่าเราแบบว่าคือแบบว่าต้องถ่ายคอนเทนต์ต้องกินต้องอะไร
ใช่ถูกต้องเลย
แล้วกลัว boarding time คือ แปดโมงสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันว่าหลิวพาร่อน อี พี นี้นะคะ จะพาไปเที่ยวสิงคโปร์ในที่ไหนบ้าง ซึ่งพี่ออสบอกว่ามันเป็น local
ใช่
ที่แบบคนท้องถิ่นเขาไปกัน เพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่
รอติดตามกันเลยดีกว่าอ่ะอันนี้คือ
สมาชิก
น้องๆนะคะ สมาชิกนะคะ ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สนามบินสิงคโปร์แล้ว เย้
เย่
ทุกคนพร้อมเที่ยวไหม
พร้อม
โอเค ไปกันเลย
จ้า
ด้วยความที่มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ สารภาพว่าลืมกระเป๋าไว้ที่สนามบิน
ช่วยด้วย แล้วแอร์ห้องเปิดได้ยัง
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พอดีแบบเวลาที่แบบไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศแหละ ส่วนใหญ่จะไปกับพี่เหลียนคือผู้จัดการนะคะ และทีเนี้ยเขาก็จะเป็นคนแบบเอากระเป๋าให้เรา และตอนเนี้ยแล้วเวลาแบบเออทุกคนเดินมาแล้ว นั่นแปลว่ากระเป๋าอ่ะได้กันหมดแล้ว ซึ่งเราลืมไปว่าเราไม่ได้มากับพี่เหลียน ด้วยความเคยชินแต่ตอนนี้นะคะทางพี่เพชรนะคะ ก็บอกให้ทางน้องอะไรนะ พี่ติน
น้องมาติน
อ่ะ อ๋อ น้องมาตินนะคะ ไปเอากระเป๋าให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกผิด ขอบคุณมากเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันที่ไหนนะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย อ่า พี่เพชรบอกว่าข้าวมันไก่ singapore ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน เห็นบอกว่าอร่อยมากๆ
Chicken noodle
Chicken and wonton in in you have like and uh, noodles and wonton. Yeah, together.
in one bowl.
Yeah.
Soup with soup. And then uh, one some kind of vegetable. This one is uh,
Yeah, what is it? I wonder.
เฮ้ยมาถึงแล้ว
หิวมาก
หิวมาก
อันนี้ชื่อร้านอะไรคะพี่ออส
ชื่อร้านวีนัมพี
วีน้ำพีนะคะ
Chicken Rice นะครับ อันนี้ร้านนี้แนะนำโดยเพื่อนของเราเลย เราสั่งไก่มาครึ่งตัว
ไก่ครึ่งตัวแล้วนี่อะไรคะ
แล้วก็อันนี้บะหมี่เกี๊ยว
อ่า และนี้
อ่าอันนี้ก็หมูแดง แล้วอันนี้จะเป็น
ผัดผักบุ้งเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ spinach อ่ะ
หยอกหยอก
เป็น spinach อ่าเป็นผัดกระเทียม
อ่า อ่า
อ่าอ่าคล้ายๆผักโขมคล้ายคล้ายๆไม่แน่ใจนะ
อันนี้ปลาท่องโกใช่ไหม
แต่ว่าข้างในมันจะเป็นไส้พวกซีฟู้ดอะไรพวกเนี้ย
อืม
ใช่ แล้วก็มีไก่ย่างด้วย
อ่า
น่ากินมาก
ย่าง น่ากิน งั้นลองเลยไหมว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะลองดู
ลุยดีกว่า ใช่ใช่ใช่ลองเลย
อ่ะพี่ออสลองก่อนเลย
นี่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 โหชิ้นใหญ่มากอ่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> แล้วคนถ่ายคือแบบว่าอยากกินอ่ะ
โอ้ย คนถ่ายยังไม่ต้องกินนะ
คนถ่ายคืออยากกินแล้ว
คนถ่ายอ่ะ คนถ่ายรอไปก่อน ขอขออินฟลูเอนเซอร์กินก่อนนะ
อินฟลูเอนเซอร์ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันจะต่างจากข้าวมันไก่ไทยไง
อ่า อืมใช่
ไม่ใส่ซอสดำเหรอ
อืม ไก่นุ่มมากอ่ะซอสไก่อร่อยมาก
โอ้ยเดี๋ยวนี้ อร่อยอ่ะ
อืม
คือมันถึง
เดี๋ยวลองน้ำดำหน่อยดิ
คือหนึ่งเลยนะ ข้าวมันมันอะค่ะพี่ออส
ใช่
มันถึงเลย
ใช่
สองคือถึงหมายถึงว่ามันหอมอะแล้วแล้วยิ่งน้ำจิ้มเขาอะ
ใช่ เออน้ำจิ้มแบบ
มันถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องนะคะ
ใช่ถูก แล้วไก่นี่แบบอร่อยมาก เนื้อนิ่มมากอ่ะ
และเชื่อไหมทั้งหมดนี้นะคะ ราคาประมาณ สองพันสองร้อย กว่าบาท
ใช่ ถือว่าราคาไม่แพงเลยนะ สองพันสองร้อย กว่าบาท ถ้าใครมา singapore อยากได้รสชาติข้าวมันไก่แบบคน
อืม
local ต้องร้านนี้เลย
ตอนนี้เราขอตัวไปกินก่อน เพราะว่าตากล้องอยากกินแล้ว
แต่ก็อยากกินแล้วงำงำงำ
<laughs> เป็นไง อร่อยไหม ยกนิ้วหน่อย อืม เยี่ยม โอ้โห อร่อยไหม ยกนิ้วหน่อยดิ วันนี้นะคะเราก็มาแวะที่บ้านคุณพ่อบุญธรรมของพี่เพชรนะคะ Hello. Thank you for your uh, for dinner. <laughs> ทางคุณพ่ออ่ามีอะไรให้ทานบ้าง จึง อืม น่าทานมาก และนี่นะคะก็เป็น สมนาคุณจากทางวัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่กดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Page วัดซัมบาวังนะคะ ก็จะได้ องค์เทพองค์นี้ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Universal นะคะที่ทุกคนจะต้องมานะคะที่สิงคโปร์นะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นหลากหลายเลยนะคะ วันนี้กรุ๊ปทัวร์นะคะ <laughs> พาเรามาลงที่นี่นะคะ ใช้เวลา หก ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะไปเล่นอะไรกันบ้างไป นี่นะคะพี่อ้อยของเราก็กำลังจะซื้อตั๋วนะคะ ซึ่งตั๋วนะคะก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือตั๋วธรรมดาจะต้องยังไงคะพีเค
ตั๋วธรรมดาก็เข้าไป ตั๋วธรรมดาก็เข้าไปเล่น
ต้องต่อคิว
อ่าต้องต่อคิวนะคะซึ่งราคาราคาตั๋วเท่าไหร่
เออใช่ ต้องต่อคิว น่าจะประมาณ
พันกว่าบาทใช่ไหม
แปดสิบสองเหรียญ
แปดสิบสองเหรียญ
อ่าแปดสิบสองเหรียญ
ถ้าเกิดซื้อแบบ Express ก็ไม่ต้องต่อแถวเลย ก็เดินเข้าไปเลย
เพิ่มราคาเพียง
แปดเหรียญใช่ปะเก้าสิบดอลลาร์
เพิ่มอีกเก้าสิบ
เก้าสิบ
อีกเก้าสิบเลยเหรอ โอ้โห
ใช่ ซื้อแยกเลย
โอเค
แต่พวกเราซื้อเป็น
Express
ก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ ซึ่งบัตรที่เราได้มาก็จะเป็นแบบธรรมดาแล้วก็แบบ Express นะคะ ซึ่งแบบธรรมดานี่ก็คือประมาณพันกว่าบาทนะคะ ส่วน Express ก็ซื้อเพิ่มขึ้นมาอีก เก้าสิบ กว่าบาท เอ้ย เก้าสิบ ดอลลาร์สิงคโปร์นะคะ นี่ค่ะ แต่ตอนนี้เราไป เล่นเครื่องเล่นกันเลยดีกว่า นี่เราอยู่ในสวนสนุกแล้วนะคะ
ใช่เลย
เครื่องเล่นที่เราจะเล่นพี่ออสพี่ออสจะเล่นอะไรก่อน
โอ้โห ยังไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวต้องเดินไปดูก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าจะต้องไปเล่นอันที่แบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงใช่
ตื่นเต้นนิดนึงเนาะ
ให้เลือดสูบฉีดนิดนึง
โอ้ สุดยอดเลย
ใช่ เพราะว่าเราซื้อตั๋ว Express มาแล้วนะครับ
ค่ะ
เราต้องเล่นให้คุ้ม เด็กๆก็เล่นได้นะ minimum ของส่วนสูงเนี่ยก็มี แปดสิบ เซน เก้าสิบ เซน หนึ่งร้อยเจ็ด เซน ขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องเล่น
อืม
อืม
โอเค
ใครที่แบบอยากพาลูกๆมาเล่นเนี่ยก็มาเล่นได้ มีทั้งแบบว่าเล่นแบบน่ารักน่ารักจนถึง level medium แล้วก็ high
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
<laughs> จ้า
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเล่นเครื่องเล่นอันแรกกันก่อนก็คือ Transformer นั่นเองนะคะ พี่ออนอันนี้น่ากลัวไหม
อันนี้ต้องบอกตื่นเต้นมาก พี่จำได้พี่เคยมาประมาณสักห้าหกปีที่แล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองวันนี้ดูว่าจะเป็นยังไง
โอเค เราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วเราจะเล่น
My navigators, so if anyone sees trouble,
อันต่อไปของพวกเรานะคะ เมื่อกี้เล่น Transformer กันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ออสจะชวนมาเล่นอะไรอีกเนี่ย
สถานีต่อไปมัมมี่ครับเพราะว่าที่นี่ก็สนุกเหมือนกัน
อ๋อมัมมี่ นึกว่าอันนี้ นึกว่าอันนี้โห
<laughs> เย้ พีเคอยากเล่นมากเครื่องนี้ พีเค request เลย
น่ากลัวมาก ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ยังไงพี่เค
เคไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่ไหวอ่ะ
ตั้งแต่เล่นมัมมี่ผมจะไม่เล่นอะไรอีก
มัมมี่ใช่ไหม น่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัวเกิน
รู้สึกยังไง
เหมือนจะตาย
คือมัน มันเสียวท้องใช่ปะ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อนะคะ อันนี้เรียกเครื่องเล่นอะไรคะ
Puss in Boots
Puss in Boots
มันเป็นการ์ตูนอันหนึ่ง
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวอยู่นิดนึง
แต่เขาบอกว่ามีเดียมไง
แต่พอๆ ไม่ได้มีแรงเข้ามัมมี่
เออ ไม่ได้แรงเท่ามัมมี่นะคะ
แต่ก็กลัวอยู่
โห วันนี้นี่คือแบบงงมากเลย เพราะว่าเราเล่นเครื่องเล่นอะไรนะ
มัมมี่
มัมมี่ ซึ่งหลิวอะลืมมือถือวะไม่ได้ลืมมือถือมันอยู่ในกระเป๋านึกออกป่ะ แล้วมันก็หล่นลงไป เชื่อป่ะดีนะ มันไม่หายแล้วมันไม่ลงไปข้างล่างอะ
เออ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนี่พังแน่ไม่เหลือแล้ว
คือ ใช่ถ้าลง ไปข้างล่างคือมันพังแน่นอนนะ ไม่เหลือแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันคล้ายๆแบบเนี้ยรถไฟเหาะแบบเนี้ยเออมันเป็นรถไฟเหาะทุกคนแล้วคือว่าเราก็เลยวิ่งไปเอามือถือโชคดีที่มันหล่นตรงที่เรานั่งเนาะเก้าอี้นะคะโอ้ยวันนี้นี่แบบต้องบอกว่าทริปนี้นี่เป็นอะไรที่แบบว่าสุ่มเสี่ยงของหายไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะ ก็ลืมไว้สนามบินแล้วก็ยังจะมาลืมโทรศัพท์อีกโอ้ตายแล้ว แต่เราก็ผ่านพ้นมาได้ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลามื้อเย็นของเราแล้วนะคะ ซึ่งหลิวอยู่ที่หน้าร้านจัมโบ้ซีฟู้ดนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคนเยอะมากๆนี่เห็นข้างหลังของหลิวใช่ปะคนเยอะจริงๆนะคะ แล้วอยู่ตรงหน้าหาดของ singapore ด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเมนูที่ร้านนะคะ จะน่าทานแค่ไหนไปกันเลยค่ะ My God ยังไงคะมื้อนี้เสีย
มื้อนี้ก็ สิบสี่ คนนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งพันหกสิบ เหรียญ singapore ดอลลาร์
เท่ากับกี่บาท
ก็น่าจะประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน
โอ้โห
นะครับ สองหมื่นแปดพันสองหมื่นเก้าพัน
มื้อนี้ขอบคุณเสี่ยออส <laughs> จากพีเค
ด้วยความยินดีครับ
มากเลยนะคะ
เฉพาะปูอ่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่
โอ้โห สุดยอดเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Garden by the Bay นะคะ ซึ่งเป็นจุดที่จะต้องเช็คอินนะคะของประเทศ singapore นะคะ แต่ว่าคนแน่นมากๆนะคะ คือเห็นข้างหลังแล้วก็คือแบบแน่นจริงนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเลยดีกว่าว่ามันจะสวยแค่ไหนนะคะ โอ้ยโชคดีนะคะ ตอนนี้คือฝนหยุดตกแล้ว เราก็เลยเรียก Grab นะคะ นี่ค่ะ คุณจ๋านำทางนะคะ แล้วก็อ่า Grab แบบหก seat นะคะ ก็เด็กๆนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะต้องไปคนเดียวแล้ว เพราะว่าวันนี้เรามี plan ที่จะไป
วันนี้เรามีแผนไปเมอร์ไลออนตอนเช้า
อ่า
แต่ฝนตกหนักมาก
ใช่ ฝนตกหนักมากก็เลยแบบว่า อุ๊ย รอจนเที่ยงเนี่ยถึงได้ไปนะคะ แต่ว่ายังไงเราก็ได้ไปอยู่ดีนะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเมอร์ไลออนนะคะ อากาศดีมากแล้วก็คือดูวิวรอบๆนะคะ คือเลิศ อ่ามารีนาเบย์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายตรงนี้กันด้วยนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเป็นมุมที่แบบต้องถ่ายนะคะทุกคน ใช่ ถูกต้องค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
จีเวลอยู่ที่เป็นห้างสรรพสินค้าที่ติดกับสนามบิน singapore
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะที่
ใช่เลย
ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ
ใช่
วันนี้เดี๋ยวต้องบอกว่าขอบคุณพี่ออนมาก ๆเลยที่ชวนในทริป
ยินดีครับยินดี
singapore สนุกมาก ๆขอบคุณมาก
สนุกไหม
ๆ ดูแลดีมาก ๆเลย ขอบคุณพี่ชาย
เออ
รอบหน้าพี่ออสจะพาไปไหนนะคะ ติดตามอะไรคะ
ช่องนะครับ Work ครับงานเรื่องเที่ยวเรื่องครับผม
เอ๊ะตอนนี้เราต้องไปกันแล้วจะ
บ๊ายบาย
บาย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่งานด้วยนะคะ ซึ่งเป็นงานอะไรนะพี่ออสงานอะไรนะคะ
งาน Mid Autumn ครับ
Mid Autumn มี่ตั้งแต่วันที่อะไรถึงวันที่อะไร
ใช พี่จำไม่ได้นะ แต่ว่าตั้งแต่ช่วงเนี้ยวันนี้ก็คือประมาณวันที่ยี่สิบสามเนาะ
ได้ไหม อ๋อ จนถึงวันที่หนึ่งตุลานะคะ
ใช่จนถึงวันที่หนึ่งตุลาหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
ค่ะ อ่า ซึ่งเขาจะมีอาหารเยอะแยะเลยมาขายที่
อ่า ใช่
อันนี้เป็นที่เราเดินนี่คือ Food Street นะคะ
เฮ้ยมีอาหารไทยด้วยนี่ สยามไทย
เฮ้ย